ถามอะไรหน่อยสิ มึงใช้นามสกุลกูทำไมเนี่ยฮะ
นามสกุลอะไรป้า
นามสกุลอะไรนามสกุลที่มึงใช้อยู่เนี่ยมันนามสกุลกู
นามสกุลอะไรป้าครอบครัวหนูก็ใช้นามสกุลนี้ญาติพี่น้องหนูก็ใช้นามสกุลนี้
มึงรู้เปล่านามสกุลกูมีแต่คนแบบโอ้โหระดับระดับทั้งนั้นมึงมาใช้นามสกุลกูเนี่ยเสียชื่อหมดนะเนี่ย
ต่างจังหวัดที่บ้านหนูก็ใช้นามสกุลนี้ป้าไม่ใช่ป้าคนเดียวที่มีนามสกุลนี้
ไม่รู้แหละกูไม่อยากให้ใช้นามสกุลกูมีระดับอุ้ยมีแต่คนมีฐานะ ดีๆทั้งนั้นแล้วมึงอ่ะ
ระดับไหนหนูไม่รู้หรอกป้า
กระจอกงอกง่อยขนาดนี้มาใช้นามสกุลกูได้ไง
แล้วนามสกุลมันซ้ำกันไม่ได้หรอป้า
เอ้า มัน
คนที่ไหนก็นามสกุลซ้ำกันทั้งนั้นน่ะ
มันซ้ำไม่ได้นามสกุลกูอ่ะมันเป็นนามสกุลคนมีระดับ
มันก็เหมือนกันน่ะมันก็ใช้
มึงอ่ะ
มันก็มันก็เหมือนกันน่ะป้ามันก็ใช้ด้วยกันได้ไหมอ่ะ
ไม่
คนอื่นคนอื่นเขาใช้นามสกุลเหมือนกันเขายังไม่มีปัญหาเลย
ไม่ได้ เกิดมึงเอานามสกุลกูไปทำเสียชื่อเสียงขึ้นมาล่ะเออ
ทำเสียชื่ออะไรป้าแล้วถ้าเป็นคนอื่นล่ะที่ไม่ใช่หนูล่ะ
เอ้ากูไม่เห็นใครเลยกูเห็นมีแต่คนแบบดูดีมีตังมีฐานะมีมึงเนี่ยโอ้โหแบบ
แล้วป้าจะมาหาเรื่องหนูแบบนี้ไม่ได้ มันไม่เกี่ยวเลยป้า
ไม่น่าใช้นามสกุลกูเลย
แล้วป้าดูทั่วประเทศหรือยังว่านามสกุลแบบป้าเขามีฐานะแบบไหนบ้าง
ไม่มีอ่ะกูไม่เห็นกูไม่เห็นแต่ญาติกูแล้วมึงเป็นใครก็ไม่รู้กูไม่รู้จัก
เอาแล้วป้าเป็นใครหนูก็ไม่รู้จัก
แล้วกูรู้มาเนี่ยว่ามึงใช้นามสกุลกูเนี่ย
เอาแล้วหนูจะรู้ไหมว่าป้าก็นามสกุลเหมือนหนู
เอ้า
ญาติพี่น้องหนูก็นามสกุลหนู
แล้วมึงไปเอามาจากไหนเนี่ยนามสกุลเนี่ย
อ้าวครอบครัวหนูพ่อแม่หนูปู่ย่าตายายหนูก็นามสกุลนี้
อุ้ย
หนูใช้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหนูไม่ได้ตั้งเองป้า
กูไม่เคยรู้จักพวกมึงกูรู้จักหมดเลยญาติกูนามสกุลกูเนี่ยกูรู้จักหมด
เอานามสกุลหนูก็รู้จักหมดหนูก็ไม่รู้จักป้าเหมือนกันแล้วอยู่ๆป้าเดินมาแบบนี้ได้ยังไงมาหาเรื่องหนูหนูทำงานของหนูหนูใช้ของหนูมาตั้งนานแล้วตระกูลหนูใช้มาตั้งกี่สิบปีแล้ว
อุ้ย ไม่มีอ่ะมึงไม่ได้เป็นอะไรกับกูเลยกูไม่รู้จักมึงเลยถ้าเป็นนามสกุลกูกูต้องรู้จักเด้ เออ
นามสกุลป้าแล้วป้าตั้งเองไหม
อุ้ยนามสกุลกูอ่ะตั้งแต่บรรพบุรุษนู่นนามสกุลเป็นคนดีๆคนมีตังค์ทั้งนั้นมึงโหดูสภาพนี่นะจะ
อ่ะ ไม่เกี่ยวเลยป้าอยู่ๆป้าก็เดินมาหาเรื่องหนู
มึงไปเปลี่ยนนามสกุลเลยนะ มึงไปเปลี่ยนนามสกุลเลย
เปลี่ยนทำไมอ่ะ
อ้าวก็นามสกุลนี้เป็นนามสกุลผู้ดีมีตังค์มึงไม่มีตังค์มึงต้องเปลี่ยน
เอาหนูก็ใช้มาตั้งนานแล้วหนูใช้มาตั้งสามสิบปีแล้วไม่เคยมีปัญหา
สามสิบปีอะไรของมึงก็ไม่รู้แหละมึงมาแอบใช้หรือเปล่าเนี่ยมึงไปแอบเปลี่ยนที่อนู่นหรือเปล่า
แล้วอยู่ๆป้าเดินมาแบบนี้ป้ามีปัญหากับหนูอ่ะ
มึงไปแอบเปลี่ยนชื่อมาหรือเปล่าเนี่ย
ป้าก็ไปดูทะเบียนราษฎร์สิ ตรวจเลยไหมไปดูไปดูเลยไหมไปดูด้วยกันเลยไหมทะเบียนราษฎร์อะไปดูเลยไหม
ไปดู ก็ไปดูดิกูไม่ดูหรอกแต่กูอยากให้มึงเปลี่ยนกูไม่อยากให้มึงมาใช้นามสกุลกู
เอ้ามันก็ไม่ใช่นามสกุลป้าคนเดียวป้าไม่ได้ตั้งมานี่
อ๋อกูไม่ได้
คนทั่วบ้านทั่วเมืองก็นามสกุลเหมือนป้าป้าก็ต้องไปหาเรื่องหรอ
มึงไปเปลี่ยนเลยนะถ้ามึงไม่ไปเปลี่ยนนะเดี๋ยวกูจะมาจัดการเดี๋ยวก็ให้ลูกสาวมาตบมึงอย่ามาใช้นามสกุลกูอีกแม่งเอ้ย
ทำไมหนูต้องไปเปลี่ยนอ่ะ เออ อะไร